อ่ะก็ อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยววันนี้ลุงยาจะตรวจหวยนะครับ นี่นะครับ อ่าซื้อลอตเตอรี่มาสองใบนะครับก็เป็นเลขอ่าเจ็ดแปดหกนะครับนี่นะครับ อ่าลุงยาก็ไปได้ไปจุดธูปเสียงทายที่แม่ย่าตะเคียนทองที่บ้านคลองปลายไม้ อ่าหมู่ห้าตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนี่นะครับ อ่าก็เดี๋ยว <laughs> มาฟังดูนะครับว่าจะออกเลขอะไร อ่ารางวัลที่หนึ่งนะครับ
ออกรางวัลประจำหลักแสน
ก็
เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจเอกบริสุทธิ์นุศรีวอ
อ่าข้างล่างออกศูนย์สามนะครับไม่ถูกนะครับอ่าเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับ
รองผู้บังคับการกองทะเบียนพลคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก เจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด เจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด
โอ้โหแปดหกเจ็ด
ไปครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ลุงยาซื้อเจ็ดแปดหก
เลขที่ออก เจ็ดสามเจ็ด แปดหกเจ็ด
โอ้
โดยที่รางวัลที่หนึ่งค่ะมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
ก็
เลขที่ถูกรางวัลคือ
สุดยอดเลยนะครับแม่ตะเคียนให้อ่าเจ็ดแปดหกนะครับ
เจ็ดสามเจ็ด แปดหกหก เจ็ดสามเจ็ด
อ่ารางวัลที่หนึ่ง
แปดหกหก และเจ็ด
อ่ารางวัลที่หนึ่งออกอ่า เดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งออกเลข อ่าแปด
สามเจ็ด
แปดหกเจ็ดนะครับ ก็ <laughs> ลุงยาซื้อเจ็ดแปดหกเลขธูปแม่ตะเคียนนะครับที่บ้านคลองปลายไม้หมู่ที่ห้า อ่าตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกงจังหวัดอ่าฉะเชิงเทรานะครับโอ้ยแม่นมากเลยนะครับ <laughs> อันนี้นะครับเป็นเลขที่ อ่าลุงยาจุดธูปเสี่ยงทายขอแม่ย่าตะเคียนนะครับ ก็จะลุงยาจะแปะคลิปอ่าเดี๋ยวย้อนกลับไป ชมคลิปเก่าที่ลุงยาขอแม่ย่าตะเคียนนะครับแล้วก็ถวายน้ำแดงสามขวดอ่าน้ำแดงขึ้นมาบนปลายหลอดเลยแล้วก็ มีลมพัดมา แบบ อัศจรรย์มากเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันแป๊บนึงครับ ครับ อ่ะครับ <laughs> ก็ อ่าเป็นแนวทางนะครับแม่ย่าตะเคียนตั้งอยู่ที่อ่า บ้านคลองปลายไม้ อ่าหมู่ห้า บ้านคลองบ้านคลองปลายไม้หมู่ห้านะครับอ่าตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อ่าเลขธูปก็เจ็ดแปดหกเจ็ดแปดห้านะครับ เสียดายมากเลยงวดงวดก่อนที่ลุงยามาขอ ลุงยามาเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับก็ได้อ่าเก้าศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า อ่าวันที่หนึ่งหวยออกวันที่หนึ่ง เก้าศูนย์ห้าลุงยาไม่ได้ตามงวดนี้นะครับเสียดายมากเลย เออ วันนี้ก็เป็นวันที่อ่า สามมีนานะครับลุงยาก็รีบมาจุดธูปเสี่ยงทายขอแม่ย่าตะเคียนทองอีกงวดหนึ่งนะครับ อ่าถ้าถูกเจ็ดแปดห้าหรือเจ็ดแปดหกตรงๆก็ลุงยาก็จะรำ อ่ารำถวาย อ่างวดนี้นะครับถูกงวดวันที่อ่าสิบ หกมีนาพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ อ่าถ้าถูกเจ็ดแปดห้าหรือเจ็ดแปดหกออกตรงๆเลยลุงยาก็จะมารำถวายแม่ย่าหนึ่งเพลงนะครับ อ่าถวายอาหารข้าวหวานแล้วก็ถวายสังฆทานวิหารทานธรรมทานและสร้างพระปฏิมากรทำบุญให้แม่ย่าตะเคียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ อ่าที่นี่เนาะ ก็อ่าเป็นแนวทางนะครับ <laughs> ครับก็ เอ่อก็ถือว่ายังยังได้ยังถูกอ่า ใก <laughs> ล้เคียงนะครับเจ็ดแปดหกอ่าก็ยังได้ต้นนะครับก็ อ่า ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไม่ถูกนะครับแต่ว่าถือว่าใกล้เคียงนะครับลุงยาซื้อเจ็ดแปดหกเนาะ เอ่อแม่ย่าตะเคียนให้อ่าให้โชคให้ลาภ ตรงมากเลยนะครับแต่ว่าลุงยาก็ เพราะว่างวดงวดก่อนที่ลุงยาขอได้ เก้าศูนย์ห้า ก็เลขก็ออกตรงๆเลยนะครับ มาออกอีกงวดหนึ่งเนาะงวดนี้ลุงยาก็ไปขอมาอีกก็ได้อ่าเจ็ดแปดหก เจ็ดแปดห้านะครับก็ อ่าได้ลอตเตอรี่มาสองใบเจ็ดแปดหกนะครับ <laughs> อ่าสุดยอดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า อ่าลุงยาจะไปอ่า ไหว้แม่ย่าตะเคียนทอง อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปชมกันครับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ไปแล้ว นะครับ